วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 2567 ครับ วันนี้เข้าซ่อมเครื่องลูกค้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อันนี้กำลังตรวจเช็คครับว่าเครื่องเป็นอะไรครับ
เมื่อทำการตรวจเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ และทำการเปลี่ยนอะไหล่ทางบริษัทเราก็ทำการ test ทดสอบเครื่องให้ลูกค้า เพื่อพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เป็นหน้างานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โรงงานขนมเปี๊ยะนะครับ บริษัท ดี.แพ็คเก็จเซลเซอร์วิส 2019 จำกัด ยินดีให้บริการครับ 0958890016 0919892095